ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติ ช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ ไฟเย็นพบประชาชน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก็กลับมาพบกับรายการไฟเย็นพบประชาชนนะครับผมคุณทองไฟเย็นครับ
ไฟเย็นพบประชาชนนะครับ ผมจอมไฟเย็นครับในทุกค่ำคืนวันเสาร์อาทิตย์
แล้วก็เช่นเดิมนะครับ ครับ
ช่วงเวลา
สี่ทุ่มครึ่ง
สี่ทุ่มครึ่งนะครับ
ถึงตีหนึ่งเป็นต้นไปนะครับ
ตีหนึ่งกว่าๆประมาณนั้น
ครับแล้วก็เช่นเคยนะครับลุงสนามหลวงก็ standby อยู่ในสายละแต่เราจะเข้าเรื่องของเราก่อนที่เข้ามาเยี่ยมเยียนกันครับเชิญ
ครับ อาจารย์สมศักดิ์เจียมนะครับเป็นเช่นเคยทุกสัปดาห์ที่เรานำมาแลกเปลี่ยนกันนะครับเมื่อวันที่ 26 มิถุนายนครับผมได้ยินเรื่องนี้มาสัก 2-3 สัปดาห์แล้วล่ะคือประมาณช่วงครบรอบ 70 ปีครองราชย์ตอนแรกก่อนวันครบรอบเล็กน้อยก็มีข่าวว่าวันครบรอบวันที่ 9 มิถุนาจะมีการประกาศตั้งพระบรมเป็นผู้สำเร็จราชการแทนซึ่งดูเหมือนผมก็เคยเล่าผ่านๆในช่วงนั้นว่ามีการพูดกันแต่ผมไม่คิดว่าเป็นไปได้นะครับ หลังผ่านวันครบรอบไปไม่กี่วันผมก็ได้ยินเรื่องเดียวกันนี้อีกก็คือคราวนี้เป็นวันที่ 28 กรกฎาคมวันเกิดพระบรม จะมีการตั้งพระบรมเป็นผู้สำเร็จคือเรื่องที่คุณแอนดรูว์แมคเกอร์มาแชลนะครับพูดเป็นในกระทู้นี้ก็คือคราวนี้คนที่พูดให้ฟังดูจะให้น้ำหนักมากขึ้นกว่าเรื่อง 9 มิถุนายนครับก็คือ 28 กรกฎาคมนี้ซึ่งเป็นวันเกิดของพระบรมนะครับแต่ผมก็ยังแสดงความสงสัยไม่แน่ใจไปกับเขาอยู่ดีว่าจะเป็นไปได้หรอไม่น่านะในใจผมยังเอ็นเอียงไปทางว่าวังไทยน่ะมีลักษณะวิธีคิดแบบ conservative อนุรักษ์นิยมเกินกว่าจะทำเรื่องแบบนี้และดังนั้นผมก็เลยฟังไว้เฉยๆไม่ได้เอามาเล่าต่อแต่ไหนๆคุณแอนดรูมาโพสต์เช่นนี้ก็คงไปได้ยินมาทำนองที่มีคนบอกผมมานั่นแหละก็คือไม่รู้จะใช่แหล่งข่าวเดียวกันไหมนะครับก็คือไม่ได้ถามคุณแอนดรูเขาโดยตรงก็คือเผื่อมีใครเห็นกระทู้คุณแอนดรูแล้วว่าเรื่องการจะขึ้นครองราชย์วันที่ 28 กรกฎาคมเป็นไปได้หรือเปล่านะครับทางอาจารย์สมศักดิ์แกก็ฟังไว้เฉยๆแต่ว่าไม่ค่อยให้น้ำหนักเท่าไหร่เพราะว่า ประเมินว่าทางวังไทยเป็นอนุรักษ์นิยมเกินกว่าจะทำในจังหวะแบบนี้ บทสัมภาษณ์พอลแฮนเล่นะครับผู้เขียน The King Never Smiles ซึ่งตีพิมพ์ครบรอบ 10 ปีในปีนี้นะครับหลังหนังสือออกมาปี 2549 ช่วงที่เริ่มมีวิกฤตประท้วงของพันธมิตรพอดีโดย Voice of America และ Voice of Cambodia สำนักข่าวเสียงอเมริกาประจำประเทศกัมพูชานะครับชื่อบทสัมภาษณ์ For King Biographer The Future of Thailand Monarchy Remains Uncertain ผู้เขียนชีวประวัติในหลวงบอกว่าอนาคตของสถาบันกษัตริย์ไทยยังคงไม่แน่นอนนะครับ
ครับ
ลิงก์บทสัมภาษณ์จริงไม่สามารถเข้าถึงได้แล้วนะครับไม่แน่ใจว่าทำไมใครจะลองดูว่าคือเป็นไปได้ว่าทางเว็บไซต์อาจจะถอดบทสัมภาษณ์ออกแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าทำไมนะครับผมถึงเข้าไปหา cache ซึ่งปรากฏว่าได้มาแค่ URL cache ก็คือหาตัวบทสัมภาษณ์ไม่เจอแล้วนะครับ
ICT บล็อกไปแล้ว
เขาไม่ได้อยู่ที่ไทยนะอาจารย์
เหรอ
เนื้อหาการสัมภาษณ์พูดถึงสถาบันกษัตริย์กับประชาธิปไตยการสืบราชบัลลังก์และพระบรมซึ่งคุณแฮนรี่บอกว่าไม่มีปัญหาเลยว่าพระบรมจะขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปผมไม่มีเวลาแปลนะครับแต่ได้แต่ลิงก์และภาพ
ครับผม
และอันสุดท้ายนะครับก็ เมื่อวานนี้ประมาณ 8:30 น.นะครับ
ครับ
เรื่องผู้ลี้ภัยในประเทศเพื่อนบ้านเป็นอะไรที่ยุ่งเหยิงซับซ้อนลำบากและอื่นๆโดยพื้นฐานมาจากปัจจัยสำคัญที่สุด2อย่างหนึ่งคือภาวะที่ต้องอาศัยอยู่โดยไม่สามารถใช้ชีวิตหรือเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้อย่างปกติ อีกอย่างคือความร้อยพ่อพันแม่ของผู้ที่ไปลี้ภัยคือมี background แตกต่างกันเยอะการลี้ภัยในประเทศตะวันตกและผู้ลี้ภัยในตะวันตกบางส่วนก็มีปัญหาของมันเองแต่ไม่เหมือนกันนะครับความแตกต่างสำคัญที่สุดคือไม่มีข้อจำกัดเรื่องการใช้ชีวิตปกตินะครับผมเห็นใจคนที่อยู่ภาวะแบบนั้นเคยมีประสบการณ์ด้วยตัวเองอยู่ 3-4 เดือน ซึ่งสักวันหนึ่งหวังว่าจะได้เขียนออกมาแต่ไม่ใช่ตอนนี้เพราะมันจะมีผลกระทบถึงคนที่ยังอยู่
ครับ
ที่เพิ่งกล่าวข้างบนนี้ไม่ได้พูดถึงปัญหาในแง่การเมืองหรือพวกกิจกรรมทางการเมืองของพวกเขาพวกการออกคลิปและอื่นๆซึ่งผมมองว่ามีปัญหาสำคัญบางอย่างและเป็นอะไรที่ผมอยากจะเขียนอยู่เหมือนกันแต่จนแล้วจนรอดไม่ได้เขียนสักทียกเว้นนานๆพูดแบบผ่านๆครับกรณีดีเจซุนโฮหรือเบียร์หรืออิทธิพลสุขแป้นหายตัวไปจากบ้านตอนแรกผมก็ไม่คิดจะเขียนเพราะถ้าจะเขียนจริงๆมันต้องแตะไปถึงหลายเรื่องที่ซับซ้อนยุ่งเหยิงและถึงประเด็นที่มีความเห็นหรือการประเมินไม่ตรงกันระหว่างผมกับพวกลี้ภัยบางส่วนแม้แต่คนที่ผมรู้จักส่วนตัวถือว่าเป็นเพื่อนแต่ถึงวันนี้เรื่องนี้กลายเป็นข่าวไปแล้วคือไม่ใช่พูดกันเฉพาะออนไลน์ไม่กี่คนและในภาวะที่มีปัญหาวิพากษ์วิจารณ์กันในหมู่คนเสื้อแดงซึ่งกรณีเร็วๆนี้เรื่องคุณโรสลอนดอนหรือคุณฉัตรวดีอมรพัฒน์นะครับความจริงเธออยู่ LA มาสักพักแล้วออกมาวิจารณ์ทักษิณเรื่องซุนโฮหายตัวเลยกลายเป็นเรื่องที่ถูกโยงเข้ากับการเมืองของการวิวาทะกันไปด้วยพูดแบบคร่าวๆคือฝ่ายที่อยู่ที่เดียวกับซุนโฮและเสื้อแดงในต่างประเทศและในประเทศวงกว้างออกไปเชื่อว่าทหารไทย100 กว่าคนได้เข้าไปลักพาตัวซุนโฮถึงในประเทศที่เขาอยู่โดยมีคนเสื้อแดงบางคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นสายทหารร่วมมือด้วยและบัดนี้ได้นำตัวซุนโฮมาขังอยู่ในค่ายทหารที่เพชรบูรณ์พอข่าวออกมาเช่นนี้ฝ่ายที่วิจารณ์ทักษิณก็เลยตั้งข้อสงสัยหรือโจมตีว่านี่อาจจะเป็นการกำจัดพวกเดียวกันเองของพวกโปรทักษิณ ผมขอถือโอกาสพูดอะไร ที่เป็น background กว้างออกไปหน่อยเป็นความจริงที่ว่าส่วนใหญ่ที่สุดของผู้ลี้ภัยในประเทศแถบนั้นเป็นพวกที่เรียกได้ว่าโปรทักษิณแต่ความจริงมันมีรายละเอียดที่ซับซ้อนอยู่ในขณะที่ผมเห็นด้วยในบางประเด็นสำคัญกับข้อวิจารณ์ตัวทักษิณเอง และการโปรทักษิณของผู้ลี้ภัยเหล่านั้นของคุณโรส คุณสะพ้ายกลุ่ม How to นะครับที่วิจารณ์เห็นด้วยในบางข้อประมาณนั้นการวิจารณ์หลายประเด็นในแง่รายละเอียดของคนเหล่านี้ก็คลาดเคลื่อนในแง่ข้อมูลนะครับ
ครับ
แต่ในความเห็นผมกรณีซุนโฮหายตัวไม่น่าจะใช่ทั้งสองอย่างคือไม่ใช่ทั้งในแง่ที่ว่าทหารไทยเข้าไปอุ้มตัวถึงในประเทศเพื่อนบ้านกับไม่ใช่ทั้งในแง่ที่ว่านี่เป็นการกำจัดพวกเดียวกันเองของสายทักษิณ ผมจะอธิบายสั้นๆข้างล่างว่าทำไมผมจึงมองเช่นนี้และความเป็นไปได้มากกว่าคืออะไรแต่ก่อนอื่นผมขอเสนออย่างซีเรียสว่าหากใครสามารถติดต่อญาติของซุนโฮได้และทำการติดต่อญาติของเขาเท่าที่ผมรู้แม่เขาอยู่ญี่ปุ่นไม่แน่ใจว่าเขามีญาติหรือเพื่อนที่อยู่ใกล้ชิดอยู่ในไทยหรือไม่ขอให้กลุ่มองค์กรที่ทำเรื่องสิทธิมนุษยชนเช่นศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนกลุ่มนักกฎหมายอาสาเพื่อสิทธิมนุษยชนกนส.
Free Thai Legal Aid นะครับ FTLA Amnesty International Thailand Human Rights Watch หรือว่าเขา CC ไปถึงคุณสุนัยผาสุกนะครับ
ครับ
แม้แต่สื่อเช่นประชาไทยหรือว่า BBC ไทย มติชนหรือสื่ออื่นๆที่บังเอิญมาอ่านกระทู้นี้ช่วยกรุณาทำหนังสือสอบถามที่มณฑลทหารบกที่36ค่ายพ่อขุนผาเมืองเพชรบูรณ์มทบ36นั่นเองครับที่ลือกันว่าซุนโฮกำลังถูกขังอยู่สอบถามว่าเป็นจริงหรือไม่หรือแม้แต่คุณวาสนานานุ่วมนะถ้าจะกรุณาถามพลเอกประยุทธ์หรือนายทหารใหญ่ๆโดยตรงเลยก็จะขอบคุณมากๆครับผมคิดว่าในเรื่องนี้ทำได้และควรทำและไม่เกี่ยวกับว่าซุนโฮเป็นใครมีการเมืองอย่างไรนี่เป็นปัญหาเรื่องชีวิตและสิทธิพื้นฐานของพลเมืองไทยคนหนึ่งนะครับโอเคทีนี้ผมจะเสนอว่าความเป็นไปได้ของซุนโฮหายตัวคืออะไรหนึ่งคือเรื่องทหารไทย100
ครับผม
กว่าคนจะเข้าไปอุ้มซุนโฮถึงประเทศที่เขาอยู่เป็นไปได้น้อยมากๆหรือแทบเป็นไปไม่ได้เลยก็อาจเป็นไปไม่ได้เลย
ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 2%
ครับ ประมาณนั้นเลยหรือแทบเป็นไปไม่ได้เลยเพราะก็ทหารไทยไม่มีประวัติหรือศักยภาพที่จะทำเช่นนั้นได้กรณีตั้งอาชีวะที่เคยมีการพูดกันเรื่องความพยายามเข้าไปอุ้มเป็นเรื่องที่ซับซ้อนที่ไม่ขออภิปรายในที่นี้อยากบอกแต่เพียงว่าเรื่องไม่ใช่ง่ายๆแบบที่พูดกันและขอรัฐคสช.ไม่ว่าจะโง่งี่เง่าแค่ไหนก็ไม่น่าจะโง่งี่เง่าขนาดยอม
ครับ
jeopardy นะครับทำอันตรายต่อความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อแลกกับการไปอุ้มคุณซุนโฮ กรณีที่มีการกล่าวหากันว่าบางคนเป็นสายทหารผมก็ไม่คิดว่าเป็นจริงเรื่องนี้ยุ่งยากเกินกว่าจะอภิปรายในที่นี้เช่นกันนะครับก็คือมันมีความซับซ้อนของปัญหาอะไรหลายๆอย่างอยู่เกินจะอภิปรายเรื่องพวกนี้นะผมตระหนักดีว่าเรื่องนี้คนในที่นั้นเองหลายคนไม่ใช่เฉพาะพวกที่โปรทักษิณแม้แต่พวกที่ไม่ได้โปรทักษิณและเพื่อนบางคนหรือแม้แต่เจ้าหน้าที่ของประเทศนั้นบางคนซึ่งผมเคยสัมผัสและเคยคุยด้วยก็ประเมินคนละอย่างกับที่ผมพูดนี้ที่ผมบอกได้ในที่นี้ก็คือเท่าที่ผมเคยมีประสบการณ์เองที่นั่นและจากการศึกษาภาพรวมที่กว้างออกไปผมยืนยันเช่นนี้และอยากบอกด้วยว่าเสื้อแดงระดับนำบางคนที่โปรทักษิณและทะเลาะกับผมอย่างหนักประจำเรื่องทักษิณก็ประเมินทำนองนี้ถ้าซุนโฮตอนนี้ถูกกักตัวในค่ายทหารจริงก็มาจากความเป็นไปได้อย่างอื่น นั่นคือซุนโฮคงข้ามกับประเทศไทยไปเองแล้วถูกจับไปเป็นการจับในประเทศไทยนี่แหละดูข้างล่างเพิ่มเติมเหตุผลว่าทำไมจึงเป็นไปได้เช่นนี้ ขอให้เข้าใจว่าผมไม่ได้ตัดความเป็นไปได้ที่ว่าซุนโฮอาจจะถูกขังในค่ายทหารจริงๆก็ได้ ผมก็เห็นว่าเป็นไปได้ผมจึงเสนอข้างต้นให้ทำหนังสือที่ถามไปที่มทบ36ที่บอกข้างต้น เรื่องไม่น่าจะเกิดจากการเข้าไปอุ้มก็เพียงเพื่อไม่ให้เป็นเรื่องกรณีประเมินที่ผิดความจริงกันไปหรืออันที่จริงมีความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งคือซุนโฮอาจจะไม่ได้หายไปไหนๆจริงๆนั่นคือเขาอาจจะโผล่ขึ้นมาในบางที่อื่นของประเทศที่เขาลี้ภัยหรืออีกในประเทศหนึ่งเลยก็ได้ ทำไมผมจึงกล่าวเช่นนี้นะครับ ซุนโฮมีประวัติของการหายไปจากบ้านแบบไม่บอกเล่า90ต่อคนอื่นครั้งละ2วัน3วันและปีกายก็เคยมีครั้งหนึ่งที่หายไปจากประเทศที่อยู่ไปโผล่อีกประเทศหนึ่งอันนี้ข้อมูลจากอาจารย์สมศักดิ์เจียมนะ
ครับ
ทำไมผมขอไม่อธิบายแล้วกันนะครับดังนั้นก็เป็นไปได้ว่าครั้งหนึ่งเขาอาจจะทำแบบเดียวกันนี้คือหายไปจากบ้านแต่ไปโผล่ในอีกประเทศหรือไปประเทศเดียวกันแต่ที่อื่นก็ได้นะครับการที่ข้างต้นผมพูดว่าถ้าซุนโฮกำลังถูกจับในค่ายทหารจริงๆก็น่าจะมาจากว่าเขาตัดสินใจข้ามกลับประเทศไทยแล้วถูกจับก็มาจากประวัติที่ว่านี้คือเป็นไปได้ว่าครั้งนี้แทนที่เขาจะหายตัวไปแล้วโผล่ที่อื่นประเทศอื่นแบบครั้งก่อนเขาอาจจะตัดสินใจเสี่ยงกลับไทยแล้วเลยโดนจับ ไม่ว่าอย่างไรผมอยากย้ำเรียกร้องให้ทุกท่านทุกองค์กรที่ผมกล่าวถึงข้างต้นทำหนังสือสอบถามไปยังมทบ36หรือกระทั่งถามคุณประยุทธ์โดยด่วนนะครับก็เป็น status
ครับก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่จะช่วยซุนโฮไม่ใช่ว่าช่วยซุนโฮหรอกคือช่วยตามข่าวอย่างน้อยเราก็จะทราบว่า
ครับ ก็อย่างน้อยก็จะทราบว่ามีอยู่จริง
มีหรือไม่มีไอ้คุกลับที่ว่ามีหรือไม่มี
หรือว่ามีข่าวอะไรออกมามีจริงหรือไม่ก็อันนี้เป็นข้อเสนอและ status เมื่อวานของอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลเกี่ยวกับกรณีเรื่องผู้ลี้ภัยนะครับ
ครับแล้วก็ในประเด็นนี้เช่นเดียวกันเราจะมาคุยประเด็นนี้กับลุงสนามหลวง
ครับ ครับผม
เกี่ยวกับประเด็นดีเจซุนโฮว่าไปยังไงมายังไงเดี๋ยว
กรณีของผู้ลี้ภัยและเราอาจจะเท้าความไปถึงเรื่องของผู้ลี้ภัยในยุคก่อนๆเรามีเหตุการณ์เรื่องอะไรแบบเกิดขึ้นหรือเปล่าครับก็
ครับผม
ติดต่อลุงสนามหลวง
เราจะมาเมินร่วมกันกับลุงสนามหลวง
ครับ สวัสดีครับ
คุณลุงสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับทักทายพี่น้องก่อนครับทักทายพระสงฆ์นิกรก่อนเร็ว
ครับ เฮ้ย
ข้าพเจ้าต้องขอขอบใจทุกๆท่าน ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ข้าพเจ้าขอให้ความมั่นใจว่าคสช.โดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยังไงมันก็ไม่ออก ประชามติจะผ่านไม่ผ่านช่างแม่มันยังไงประยุทธ์มึงเชื่อกูนะไม่ต้องออกหรอก คนไทยมันกลัวอย่างเดียวมันกลัวความหน้าด้านเพราะฉะนั้นมึงอยู่ต่อไปเถอะอ้างอะไรก็ได้นะ ไม่มีใครว่าอะไรพูดมากจับแม่งเลย เท่านี้แหละ
นี่ยังมีแรงพูดเนี่ยไหนบอกหายใจเองไม่ได้ไง
หายใจเองไม่ได้ ก็พูดทางอื่นเลยว่า ปากพูดไม่ได้เอาตูดพูดแทนก็ได้ จะมีปัญหาอะไรฮะ
เมื่อกี้คุณลุงได้ฟังถึงที่ป๋าจอม
status ของอาจารย์สมศักดิ์เจียมครับคือผมเมื่อกี้ผมพลาดไปนิดนึงผมลืมมีผู้ลี้ภัยอีกท่านหนึ่งเขาเข้ามาตอบอันนี้เขาก็อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านแต่ว่าอาจจะคนละกรณีกับของซุนโฮนะครับชื่อนักปรวยนะครับนักปรวย
ครับ
Salty Head นะครับ
นักโปรยหัวเครมฮะ
แต่เรื่องทหารข้ามแดนไปประเทศเพื่อนบ้านไปตามหาผู้ลี้ภัยนี่เป็นไปแล้วจริงๆนะครับซึ่งไม่รู้เขาทำไปทำไมจะไปอุ้มหรือไปฆ่าหรืออยากไปพูดคุยหรือแค่เอาไปรายงานหัวหน้าแต่มันเกิดขึ้นแล้วครับคือยืนยันว่าในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมันมีเรื่องนี้ขึ้นมาจริงซึ่งอาจารย์สมศักดิ์เจียมก็ว่าผมก็คิด
มันเป็นไปได้ทั้งบางประเทศและบางประเทศซึ่งเงื่อนไขไม่เหมือนกันนะฮะไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ ไม่เหมือนกันใช่ ผมคิดถึงเรื่องที่คุณพูดถึงเหมือนกันอาจารย์สมศักดิ์เจียมว่าต่อและคิดว่ามีคำอธิบายที่ง่ายและ make sense อยู่คือถ้าผมเป็นทหารนะแล้วคิดว่าจะสืบข่าวหรือถึงขนาดอุ้มใครในสองประเทศนั้นผมก็น่าจะ target คนที่คุณพูดถึงแหละอันนี้พูดจริงๆก็เป็นการประเมินแบบภาวะวิสัยเลยคือในบรรดา คนที่ลี้ภัยแถวนั้นก็ยังพูดว่าคนที่พูดถึงถ้าเป็นคสช.นะคงเป็นเป้าที่สำคัญที่สุดแล้วอะไรประมาณอย่างนั้นนะ
ครับผมครับ
ครับก็
คุณลุงว่ายังไงครับ
เอาทีละเรื่อง
ครับเชิญครับ
ไอ้เรื่องซุนโฮซุนแห่นี่ผมว่ามันเรื่องเล็กนะ
ยังไงครับ
เป็นเรื่องที่ไม่ค่อย
คนหายเรื่องเล็กได้ยังไงลุงคนหายทั้งคน
ลุง
คุณรู้เลยว่าหาย
อ้าว
ตัวยังกับควาย ไม่ได้หายง่ายๆหรอก
ก็หาไม่เจอแล้วก็ไม่มีใครติดต่อได้ครับ
อ๋อผมก็โดนด่าอยู่เนี่ยทำไมไม่เป็นห่วง
แล้วมันเรื่องอะไรของคุณคนหายเยอะแยะไปคุณไปดูช่องสามมันหายบางคนหายไป20 ปีมาเจอกันน่ะ
อ้าวแล้วลูกหลานลุงไม่ได้หายเองนี่
สมัยสงครามโลก ไม่เป็นไรหรอกมันสสารไม่วันสูญหายจากโลกไอน์สไตน์บอกไว้แล้ว
เอา ยุคที่เห็นลุงไปจับบุญเข้าป่งเข้าป่ามีคนหายไหมครับนักศึกษา
ไม่หายหรอกมันไปอยู่ในหลุมไม่ได้หาย คือ เ
เฮ้ยอันนั้นมันหายจากการเป็นคนนะลุง
ดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ฟังเรื่อง
เออ
อ่า
นี้เรื่องจริงนะ ผมมีเพื่อนนะอยู่ฝั่งธนเนี่ย
ฮะ
ผมเคยไปบ้านเขา
มีฝั่งทนฝั่งไม่ทนด้วยนะครับ
ฝั่งไม่ทนก็อยู่ฝั่งพระนครแล้วมันทนไม่ไหว
เอาเคยไปบ้านใครเดี๋ยวเคยจะไปต่อ
ทนไม่ไหวก็เลยไปเข้าของเปรมเลย
เชิญ
ผมเคยไปบ้านเพื่อนตอนนั้นเนี่ยเราเรียนอยู่มหาลัยปีหนึ่ง ไอ้นั่นเป็นเด็กอาสามธนบุรีนะ
ฮะ
ผมก็ไปเยี่ยมบ้านเขา ทีนี้เขาเข้าป่าเนี่ยเขาเป็นคนที่ขยันมาก
ครับ
เขาเรียนแพทย์แล้วกันนะอย่าไปบอกที่ไหนเลย
อ่าฮะ โอเคไม่ต้องระบุไปแล้ว
เดี๋ยวมันจะส่งเสริมกันเขาเรียนแพทย์นะครับ แล้วเขาไปเสียชีวิตคือเด็กรุ่นนั้นรุ่นผมเนี่ยโชคดีมากตายกับหมดเลยเหลือผมคนเดียวเนี่ย
อ้าว
ตายหมดเลยนะไม่รู้เป็นบ้าเลยนะใครอยู่กับผมนี่โชคดีมากคุณระวังไว้กันแล้วกัน
โชคดียังไง ลุง
ทีนี้ ผมเคยไปบ้านเขานะแล้วมันผ่านไปเวลารวดเร็วมาก10 กว่าปีอะ ไปบ้านเขาเมื่อประมาณปี 1718 10 ปีผ่านไปประมาณปี27นะ
ครับ อ่า
ผมไปเยี่ยม
10 ปี
ผมก็เลยไปหาว่าแม่เขาอยู่ไหน
อ่าฮะ
อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งผมตามไป
ครับ
บอกข่าวเกี่ยวกับลูกเขาครับ
ว่า
ผมบอกว่าลูกคุณชื่อนั้นชื่อนี้เขาบอกใช่ใช่
อ่าฮะ
ลูกคุณเสียไปแล้ว
อ่า
เมื่อไหร่10 ปีที่แล้วนู่น เขาไม่ได้ขอบคุณผมเขาด่าผมนะ
อ้าว
มึงยังมาบอกกับกูทำไมฮะ เขาเอาเด็กคนอื่นมาเลี้ยงแล้วและเด็กคนนั้นโตเป็นหนุ่มแล้วนะเลี้ยงแทนลูกนะ
อ๋อ
ลูกเขาซึ่งสนิทกับผมมากเลยนะ ผมไปบอกที่ไหนผมมีแต่โดนด่าทุกทีเลยนะ ไปบ่อยบ้านแล้วนึงเขาบอกว่าอ๋อเลยเขาลืมไปแล้วมาพูดทำไมมาฟื้นทำไมมาสะกิดแผลทำไม แผลมันหายไปแล้วอ่ะ บางเรื่องถึงบอกว่าบางอย่างเนี่ยมันต้องเก็บเอาไว้แล้วก็คือเดินหน้าต่อไป
คืออาจจะผ่านเรื่องอะไรแบบนี้มาบ่อยแล้วหรือเปล่าเลย ยังไงครับ
มันไม่ได้บ่อยครับผมถามคุณคุณจะทุกข์ใจไปทำไมสมมุตินะ ผมไม่ได้พูดถึงกรณีซุนโฮหรือใครผมหมายถึงว่าทุกเรื่องนะครับทุกเรื่องเนี่ยสมมติว่าคุณอกหักแล้วกันคุณอกหักมันทิ้งคุณไปมัน
หมายถึง ยุคก่อนหน้านี้เลย ฮะ
คือมันตาไม่ถึงอ่ะคุณเป็นคนดีมากแต่เขาตาไม่ถึงเขามองไม่เห็นนะ เขาเลยว่าเราเป็นเพื่อนกันดีกว่า ถ้ามันพูดว่าเราเป็นเพื่อนกันดีกว่าแสดงว่ากูจะเลิกกับมึงพูดง่ายๆนะ
ฮะ
คุณก็ทำใจไม่ได้ทั้งที่มันไม่รู้มันชอบคุณได้ยังไงตั้งแต่แรกกัน <laughs> เลิกกันดีกว่าเนี่ย วิธีหนึ่งนะครับคุณต้องเปลี่ยนชีวิตอ่ะ แผ่นดินไม่ไร้ถ้าใบพุทราครับสุเทพวงศ์คำแหงร้องอะนะ
คำแหง
แหง
ผมอ่านภาษาไทยผิดอยู่เรื่อย ถ้าหากว่าคุณหัวเราะนะครับภาษาอังกฤษนะ When you laugh the world laugh with you ถ้าคุณหัวเราะทั้งโลกหัวเราะกับคุณครับ But when you weep you weep alone ถ้าคุณร้องไห้คุณจะร้องคนเดียวนะเพราะฉะนั้น ชีวิตคือชีวิตครับ เกิดมาแล้วต้องตายทุกคนนะ เพราะสำคัญ คนดีกับคนเลวต่างกันยังไงคุณรู้ไหม
มาอย่างนี้ก็
คนดีมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะ เวลาตายทำให้เราคิดถึง ไอ้คนชั่วดีอย่างเวลาตายทำให้เราดีใจ <laughs> ที่ตายด้วยก็ดีนะ ในคนดีก็มีสิ่งไม่ดีในคนไม่ดีก็มีสิ่งดี เพราะฉะนั้น ชีวิตที่เป็นจริงคือว่าเราต้องเดินหน้าต่อไปครับ
การข่าวที่ว่ามีเรื่องของการข่าวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในช่วงนี้ครับ
ประเทศไทยที่ตะกี้ดร.สมศักดิ์แกพูดถึงแอนดรูว์แม็กเกเกอร์มาแชลอะไรใช่ไหม
ฮะ
ที่บอกว่า
อ๋อนั่นกรณีเรื่อง
จะมีการแต่งตั้งอะไร
วันที่
28 กรกฎาคมวันเกิดเสียจะได้เป็นสำเร็จราชการหรือไม่เนี่ย
แต่ตัดอัน26มิถุนายนเขียนมาอย่างนั้น
สำเร็จอะไร
ก็คือยังไม่ใช่วันนี้ครับแกก็บอกว่าฟังหูไว้หูเพราะว่าแกก็ยังไม่ให้น้ำหนัก
ไม่ใช่สำเร็จคือสำเร็จอะไรคือแช่แข็งประเทศไทยสำเร็จเลย
ไม่ใช่หมายถึงผู้สำเร็จราชการ
มันไม่สำเร็จ มันจะสำเร็จอะไรไอ้ที่ทำมาไม่ชิบหายพอมันจะสำเร็จไปถึงไหน ราชการนี้ยึดอำนาจมากี่ครั้งแล้วเป็นกษัตริย์ที่ ครองราชย์นานที่สุดในโลก อะไรก็เก่งที่สุดในโลกสารพัด4,000โครงการ นะ ทำทุกอย่างเนี่ยคุณจะสำเร็จอะไรคือประเทศไทยมาถึงยุคที่ไม่ควรมีกษัตริย์แล้วจะสำเร็จอะไรกันอีก สำเร็จคือว่าไม่มีกษัตริย์ครับถ้ายังมีกษัตริย์อยู่แสดงว่าไม่สำเร็จ ใช่ไหม
เอากษัตริย์เขาก็ถูกหล่อหลอมมาตลอดตั้งแต่เด็กจนโตว่าเป็นผู้ที่มีบุญคุณกับแผ่นดินนี้นะ
ผมถามคุณเอาเฉลี่ยนะเอาเฉลี่ยเนี่ย เวลาคุณจะเอาใครมาเป็นนายกมันต้องเป็นคนเก่งใช่ไหม ไม่ต้องนายกหรอก ระดับเป็นข้าราชการเป็นอธิบดีคุณต้องใช้คนเก่งใช่ไหม
เขาต้องใช้คนไม่โกงอ่ะ
มันไม่ใช่ไม่โกงไอ้คนไม่โกงนะมันมีอยู่ครับ ก็คือคนที่โกงที่สุดคนที่โกงให้ในหลวงถือว่าไม่โกง ถ้ามันโกงให้ในหลวงยังไงก็ถือว่าไม่โกงซื้อเรือดำน้ำซื้อไม้เสียบผี อันละ700แม่งซื้อ900,000 กว่าเนี่ย อะไรที่ฝั่งกษัตริย์ทำจะไม่ผิดไม่โกงทั้งหมดคุณดูแต่เรื่องตอนนี้ชัดเจนนะสารพัดที่มันทำจะซื้อเรือดำน้ำเนี่ยนะ ลำกี่หมื่นล้านไอ้ประวิตรบอกมันซื้อแน่นอน
ก็ เขาตัดกยศ ไป13,000 ล้านไปซื้อเรือดำน้ำ 36,000
แล้วเรือดำน้ำเนี่ยมันแปลกผมอ่านดูคร่าวๆนะ ไปก๊อปของรัสเซียมาเว้ย
อ้าว
รัสเซียมันรู้มันเปลี่ยนรุ่นใหม่มันไม่ส่งให้ครบนะ
ใครจะกล้าลงไปดำก่อนล่ะทีนี้
ผมถามคุณนะ ถ้าหากว่าอย่างนี้เมืองไทยมันแปลก ไวๆนี่มีเครื่องบินตกเห็นไหมเฮลิคอปเตอร์ฮะ
ฮะ
พอตกปุ๊บแม่งหาเรื่องซื้อเครื่องบินใหม่
อืม
เรือดำน้ำจมยังไงเรือน้ำจมมาซื้อลำใหม่ดิจริงหรือเปล่า
เขาบอกเขาเสนอมานานแล้วก็
ก็ซื้อรุ่นใหม่ดิ
มันเก่าแล้วนะ
มันไม่เก่าหรอกคือประเทศไทยนะมันหน้าด้านสักอย่าง เครื่องบินตกแม่งซื้อลำใหม่เรือดำน้ำจมซื้อเรือดำน้ำใหม่จริงไหม มึงจะไปกลัวอะไรใครที่คัดค้านแสดงว่าไม่รักชาติเห็นว่าเครื่องบินตก ทำไม มันพูดเอาแต่ได้ ดังนั้นสำเร็จราชการหรือไม่นะผมว่าไม่สำคัญหรอกไอเสียจะเป็นไม่เป็นช่างแม่มัน เหี้ยมันพ่อมันนั่นแหละจบ
ไฟเย็นพบประชาชน
ยเย้ยทุกยากความน้ำลำเค็ญ คนยังคง ยืนเด่นโดยท้าทาย แม้ พื้นฟ้า มืดดำเดือนลับมาลาย ดาวยังพรายสันทาเย้ยฟ้าดิน